คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวย รู้สึกว่ามาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นล่างเด่นหน่วยล่างสูตรที่2นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเทียบสูตรการคำนวณนะครับ ว่าตัวเลขใดมีความเหมือนความต่างกันยังไง เน้นในส่วนของหลักหน่วยล่าง นะครับ โดยสูตรนี้นะครับ เริ่มเข้าแต่1 มีนาคม 63 นะครับ สถิติจาก 28 งวดเป็น 29 งวดครับเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะ สักครู่ครับขออนุญาตเป็นตัวเลข เป็น 29 งวด นะครับ ล่าสุดมันออกอะไรนะ ล่าสุดมันออก นี่ครับมา2ตัวครบเลย29นะครับ ก็เข้าต่อเนื่องก็เป็นจาก10เข้าครบ2ตัวล่างนะครับ18งวดก็เป็น19งวด โอเคนะครับเราดูที่ส่วนของสถิติกันหน่อยแล้วกัน นะครับผมขออนุญาตแสดงให้เห็นสถิติตั้งแต่1 มิถุนายนแล้วกันนะครับ1 มิถุนายนครับเราเห็นในส่วนของการคำนวณนะครับ หลักหมื่นรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักพันรางวัลที่1คูณด้วย2บวกด้วยนะครับ บวกด้วยนะครับหลักหน่วยรางที่1คูณด้วย4นะครับบวกด้วย หลักร้อยร้อยหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย10หลังครั้งที่2 3บวกด้วย1คูณ2ก็คือได้2บวกด้วย7 4 8คือบวกด้วย8บวกด้วย4บวกด้วย8ได้เท่ากับ25 25บวก1ที่เป็น26ใส่6 6บวก8 6บวก8เป็น14ใส่4 4บวก3เป็น7ใส่7 7บวก3เป็น10ใส่0 0บวก8ได้8 8บวก5เป็น13ใส่3ได้6 4 7 0 8 3นะครับ16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายนนะครับเรามาดูออก64ใช่ไหม64 64มา2ตัวนะครับ1 16มิถุนายนครับคำนวณ หน่วยล่างได้นะครับ0 8 0 8 1 4 2 7 0 8 1 4 2 7ครับ081427นะครับเลข8มาในหลัก10แต่ถือว่าเข้าครับเพราะว่ามันเด่นในส่วนของเด่นล่าง ต่อมาครับ1กรกฎาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้3 1 4 7 5 0 3 1 4 7 5 0เอามาดู16กรกฎาคม63ออก53 53 53มาครบ2ตัวล่าง16กรกฎาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้203 649 203 649ครับเรามาดู1สิงหาคม63ออก92 9 2มา2ตัวล่าง1สิงหาคม63คำนวณเลขเด่นมาได้869 205 869 205ครับเราดู16สิงหาคมออก88นี่ครับ88 16สิงหาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้970 316 970 316ครับ เลข9ครับเข้ามาหลัก10แทนนะครับแต่ถือว่าเข้าครับเพราะว่าเด่นล่าง1กันยายน63ครับคำนวณเด่นล่างออกมาได้7 1 7 5 8 1 9 4 7 5 8 1 9 4นะครับ7 5 8 1 9 4นะครับเราดูเลข7กับเลข5มา2ตัวล่างครับ16กันยายน63คำนวณเลขเด่นออกมาได้9 7 9 7 0 3 1 6 9 7 0 3 1 6ครับ9 7 0 3 1 6เลข9ครับเข้ามาหลักหน่วยล่าง1ตุลาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้8 6 9 2 0 5 8 6 9 2 0 5ครับลำดับ16ตุลาคม16ตุลาคมออก38 8มาในหลักหน่วยล่าง16ตุลาคม63คำนวณเลขเด่นออกมาได้0 8 1 4 2 7 0 8 1 4 2 7ครับเรามาดู เลข4กับเลข0มา2ตัวล่างครบครับ1พฤศจิกายน63 1พฤศจิกายน63คำนวณเด่นออกมาได้6 4 7 0 8 3 6 4 7 0 8 3เรามาดูครับ16พฤศจิกายนออก46 46เลข4กับเลข6มา2ตัวล่างครบครับ16พฤศจิกายน63 16พฤศจิกายน63คำนวณเลขเด่นมาได้4 2 5 8 6 1 4 2 5 8 6 1นะครับเรามาดู1ธันวาคมออก84 84นะครับ2ตัวล่าง 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 081427 081427 081427 ครับเราดู16 ธันวาคม 63 ออก 70 7 กับ 0 มา 2 ตัวล่าง 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 970316 970316 นะครับ 970316 นะครับ เลข 9 ครับมาหลักหน่วยล่างนะครับ เลข 1 ก็มาด้วย มา 2 ตัวล่างครบครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 425861 425861 นะครับ เลข 1 กับเลข 5 ครับ มาครบ 2 ตัวล่าง 17 มกราคม 64 17 มกราคม 64 คำนวณเลขเด่นล่างออกมาได้ เด่นล่างหรือเด่นในส่วนของเน้นในส่วนของหลักหน่วยล่าง 970316 970316 ครับ เลข 9 กับเลข 7 ครับมา2ตัวล่าง 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของออกมาได้นะครับ 536972 5 536972 นะครับ เลข 3 กับเลข 9 ครับมาครบ 2 ตัวล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้นะครับ 203649 203649 1 มีนาคม 64 นะครับ 2 ตัวล่างออก 73 เลข 3 มาหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 64 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมานะครับ 869205 869205 ครับเรามาดู 869205 16 มีนาคมครับออก 19 เลข 9 มาหลักหน่วยล่าง 16 มีนาคมครับ 16 มีนาคมคำนวณออกมาได้ 314750 314750 นะครับ 314750 นะครับ 1 เมษายนออก 05 เลข 0 กับเลข 5 มาครบ 2 ตัวล่างอีกแล้วครับ 1 เมษายน 64 คำนวณเลขเด่นออกมานะครับ 647083 647083 ครับเรามาดู 16 เมษายนออก 56 เลข 6 ครับมาหลักหน่วยล่าง 16 เมษายนนะครับคำนวณเลขเด่นล่างออกมา 647083 647083 นะครับ เลข 8 มาหลักหน่วยล่างนะครับ 2 พฤษภาคมครับ2 พฤษภาคม 64 นะครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้647083 647083ครับเรามาดู647083 16 พฤษภาคมออก14เลข4ครับมาหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ16 พฤษภาคม 64คำนวณเลขเด่นออกมา869205 869205ครับเลข5มาหลักหน่วยล่างครับต่อมา1 มิถุนายน 64คำนวณเลขเด่นออกมาได้081427 081427ครับเรามาดู16 มิถุนายนครับออก17 2ตัวล่าง17ใช่ปะเลข1กับเลข7มา2ตัวล่างครบต่อมาครับ16 มิถุนายน16 มิถุนายนนะครับ9บวกด้วย1คูณ2คือบวกด้วย2บวก1คูณ4ก็คือบวกด้วย4บวกด้วย0บวกด้วย6บวกรวมกันได้เท่ากับ21ของคุณได้เท่าไหร่ครับ21บวก1เป็น22ใส่2 2บวก8เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก3คงที่ได้6 6บวก8เป็น14ใส่4 4บวก5เป็น9ได้203649 203 203649ใช่ปะเลข2กับเลข9ครับมาครบ2ตารางครบครับ1กรกฎาคม64นะครับมาดูสักครู่ครับ1บวกด้วย3 2 6ก็คือบวกด้วย6บวกด้วย7 4 8ก็คือบวกด้วย8บวกด้วย7บวกด้วย1ครับได้เท่ากับ23ได้เท่ากันไหมคำนวณไปคำนวณทวนให้ผมเลยนะครับโทษทีมองไม่เห็นเนาะอ่ะ1บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6บวกด้วย7 4 8บวกด้วย8บวกด้วย7บวกด้วย1ได้เท่ากับ23ได้เท่ากันไหมลองกดกันที่เลขเลย23บวก1คงที่เป็น24ใส่4 4บวก8 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น16 6บวก5เป็น11ใช่ไหมใส่1โอเคได้425861นะครับกดติดตามด้วยนะครับ เด่นในส่วนของเน้นในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ สถิติจาก1 มีนาคม 63 29 งวดคำนวณครับที่มันเข้าครบ2ตัวล่างเลยนะครับ คือ19นะครับ19ที่เข้าครบ2ตัวล่าง19งวด โอเคฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook ไว้ดูด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยช่วยสิทธิล้านนะครับสวัสดีครับ